สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน ฮักกะซักเครื่องพ่อใหญ่พามแล้วพี่น้อง เสียงแมงอีแมงจักจั่นห้องสนั่นอยู่ ป้าโถมาทวันขึ้นมาหาแต่มาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเลย ฮักกะซักเครื่องแล้วพี่น้องซักเครื่องให้พ่อใหญ่พาม แดดขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วแล้วก็แดดที่ฮอดยามไร่ยามนาได้นี่พี่น้อง ยังอีกจักเดือนว่าฮอดยามนานี่
โอ้ยเดือนหกก็เด้มื้ออื่นเลย
มื้อนี้เดือนหกเด้
อืม แต่พ้นดีกะเดือนเจ็ดออกใหม่กะตกก้าเลยเด้
เดือนหกเดือนเจ็ดออกใหม่กะตกกะคันพ้นดี
คนก็เดือนหก
ผู้ลางคนกะตกเดือนหกนี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจาะเข้ามาเจาะเข้ามาเลยนะให้หน้าหน้าพี่น้องเอ้ย จะลงดำไหดำหน้าอีกแล้ว คือว่าข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ฮอดยามดำไหดำหน้าแล้ว ฮ้าย พี่น้อง ใช้ชีวิตกะสี มา ตอบคำถามอีกเนาะหลายถามเข้ามาหลายผู้หลายคนว่าน้องดาวบ่ได้เฮียนบ่เฮียนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นหยุดช่วงสงกรานต์นะ เทศกาลสงกรานต์น่ะเพิ่นหยุดได้พี่น้องทางนี้นะ เพิ่นหยุดเพิ่นน้องดาวกลับมาก็ประมาณท่านเขาเฮียนอยู่ดอกพี่น้อง หากแค่เพิ่นสิได้กลับมาหรือบ่นะพี่น้องก็มาถาเบิ่งนำกัน ที่เพิ่นเมื่อน่ะก็ ทางอยากเมื่อเล่นสงกรานต์แล้วก็ทางอยากเมื่อเบิ่งน้องเพิ่นน้องสาวเพิ่นน้องเดือน น้องเดือนน่ะแม่เพิ่นน่ะป้าไว้ให้อันนำพี่น้องอยู่พุ่น พี่น้องอยู่พุ่นก็ทุกข์ยากหั้นแหละพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงบ่ไหวเขาสิไปปะให้เขาเจ้าสองคนสามคนก็เขาเจ้าว่าเอานำได้อยู่ผู้นึง เอื้อยของอันเอื้อยของแม่น้องดาวอยู่พุ่นกับพี่น้องเอาน้องเดือนไว้น้องของน้องดาวนั่น แล้วบาดนี้ทั้งนั้นก็ลูกหลาย เด็กน้อยก็หลายในเฮือนเขาเจ้านะ บาดนี้บัดอึดข้าวอึดน้ำแน่นะพี่น้องแล้วเขาเจ้าเลี้ยงบ่ไหวเขาเจ้าบ่เอาน้องดาวนะเขาเจ้าว่าเอาลงไปอยู่น้ำอีน้องอีโลดเอาไว้แต่น้องเดือนผู้น้อยน้องดาวผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่เอาก็เลยได้เอาลงมาพี่เพิ่นก็ ตั้งอยากขึ้นเมื่อเบิ่งน้องเพิ่นนำหั่นแหละพี่น้อง ก็สิคิดฮอดน้องนำหั่นแหละ ปากแหว่งได้พี่น้องเอ้ยน้องเดือนนะกะ ปากแหว่งหากะยิบปากแหว่งแหว่งโหวฮอดเพดานพอ ตะกี้ก็เคยลงมาอยู่น้ำสาวซุยอยู่แล้วก็กลับขึ้นเมื่อ ตะกี้นะสามคนอยู่ในที่อยู่ในเฮือนน้ำสาวซุยนี่มีน้องเดือนน้องดาวน้องอี นะพี่น้องมาทวันมาแต่หาหน่อไม้ พี่น้องหลังจากเทียน ลูกหลานเมื่อมาเบิ่งสภาพเป็นยังเงิงพี่น้องฟังหมอลำอยู่เพิ่นมื้อเวิดเว้นน้องอีก็บ่อยู่น้องอีไปเล่นน้ำน้องอาเต้เพิ่นก็ง้อยเหงาอยู่ผู้เดียวเพิ่น เข้าไปเบิ่งมันยังเงิงบ่พี่น้อง ได้หลายบ่ ทาต้าได้หลายอยู่ หาแถวใด เออมีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าบ่ เออ เออ แกงแซ่บๆเด้อจะไปกินน้ำ แกงแซ่บๆเด้อ เออ เพนตึงๆแล้วไปรถบ่ เออเออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะ เอิ้นกันกินบ่ได้ บ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง เพนตึงๆแล้วมาโลดเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นสิแกงใส่เพนตึงๆเพิ่นว่า ถือเป็นเรื่องธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้นะ หาหน่อหมอกหน่อไม้แกงซุ่มก็เอิ้นกันไปกิน ถือเป็นธรรมดาทางนี้นะพี่น้องเอ้ยมีหยังก็แบ่งกันกิน นั่นแหละจังว่าผู้ใดมาก็มีแต่พี่น้องสำหรับพี่น้องเบิดบ้าน พี่น้องเบิดบ้านแหละ มีหยังก็เอิ้นกันกินมีหยังก็เว้ากันแหละแบบสนิทชิดชมกันเบิดสุขุสุคนแหละ ก็สำหรับพี่น้องเบิดบ้านเนาะ ไปแซกก็เว้ากันสวดๆแบบบ่ได้มางเมินนะผู้คนต่างอยู่ในบ้านก็เว้ากันอยู่เงียอยู่เงียมาโลดผู้ใดมาก็สำหรับพี่น้องเบิดบ้าน มาอยู่จุ่มเจียเดียวกันก็สำหรับเป็นพี่น้องกันเบิดหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เพนตึงๆแล้วมาเด้อเพิ่นว่า ไปไปเบิ่งแม่ยายเงิงพี่น้อง
คือนั่นก็คือมีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระ
สบายดีพี่น้องนั่งฟังหมอลำเนาะ
เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายบำรุงกระดูกบำรุงสมองป้องกันหวัด
อืม ลูกฝากเงินมาให้แล้วไปซื้อเอาอยู่สวรรค์พู้น
ระบบทางเดิน อาหาร
เป็นอะไร
โรค
น้องดาวก็บ่อยู่น้องอีก็ไปเล่นน้องเต้เหงาบ่
อืมง่วง
และก็ยังส่วนในเรื่องของโรคไขข้ออักเสบน้ำพองเป็นบ่ล่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่ว่ามีปัญหาในอาการ
ง่วงเหงาอยู่ นะ บ่จัก ไอบ่จักหยังอีก ลูกหลานก็มิดชะม้อย
มีอาการปวดนะพี่น้องเนาะปวด
อืม
อยู่กันกับสาวซุยสองคนพี่น้องอยู่เจไฟเจมัน
ข้อปวดเข่าปวดเจ็บปวด เนาะเบารวมก็คือ
ท่านชาวซุยอยู่ห้องน้ำสักเครื่องพยาภาพแล้วทั้งนี้ก็ฟังหมอลำ
ซอกหามากินมาดื่มในกันแล้วกัน
บ่ได้บ่ได้สนนำกัน
อยู่ไผอยู่พานนั่นลูกหลานเขากับ
ตัวตามตัวแทนจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้อตามตัวแทนจำหน่าย
นั่งดาวเพิ่นก็เมื่อบ้านเพิ่นเมื่อหลินโชกรานเพิ่น
หรือว่าสอบถามรายละเอียด
เคยเลี้ยงเมื่อก็คิดฮอดแน่แล้วเนาะแม่
เออ
เนาะเบอร์โทรกับเบอร์เก่าเบอร์เดิม
<coughs> ท้าวอีกับไปหลินน้ำน้องอาเต้เอได้อาเต้นำคัน ห้องหาแต่อีอี
อืม
บ่ได้มาเฮือนดอก ท้าวอีนั่นคันบ่อาเต้นอน
อืม
เออ น้อยเทื่อก็แต่มัน มันบ่อยากไปมันเมื่อยมันลี่อยู่นำ ได้อยู่เฮือนว่าจะซะ
เพิ่นเมื่อยเด้พี่น้อง
เออ
ขนาดน้องเต้ห้อง อีอีอันอาบุมเพิ่นก็ห้องอีมาเล่นน้ำน้องนี่อีเฮาค้านเพิ่นว่าแท้เพิ่นว่าบ่เป็นนะพี่น้องเพิ่นเมื่อยนะ
เออ เออ
นั่นแหละจังจอยลงจอยลงนะไปเล่นบางมื้อเฮาบ่ได้กินฮอดข้าวนะแม่
เออ เออ มันไปหลิงพา อาเต้มันบ่สู่กินข้าวแล้วมัน
กินแต่นมเนาะ
เออกินแต่นม
บ้านนี้บ่แม่นว่าผู้ใหญ่บ่หาให้กินได้พี่น้องบ่แม่นนั่นนั่นแบบว่าน้องอาเต้บ่สู้กินข้าวกินแต่นมพี่น้องกินแต่นมกินแต่อย่างอื่น
อืม อืม
แล้วบัดนี้เวลาน้องเต้กินก็จังได้กินนำน้องเต้คันน้องเต้เบิดมื้อยังบ่กินเทื่อหนึ่งน้องเต้นะ
อืม
บัดนี้อีน้อยผู้เคยกินข้าวนี่อดหิวคันมาเพิ่นมาบ่ได้
มาผัดอีอีอยู่เออ
หายไปหน้าอากากน้ำก้น ผสมกับโรคกับภัยขี้ขาวบ่แซ่บเพิ่นแน่แล้วจะมาจ่อยลงจ่อยลงแล้วแต่หัวซ้ำมัน
จอย
ซ้ำอิหยังก็แม่ โปลิโอ
เออ
บ่
เออ หัวโปก้นขี้ริ <laughs> มา
บางเทื่อนะยามค่ำๆเจ็ดโมงเบาใจไปหลักเอา เวลาเพิ่นเล่นโทรศัพท์นะ
เออเจ็ดแปดโมงไปหลักเอาแหละ
อืม
คัน คันเท้าอาเต้เพิ่นหลินโทรศัพท์แล้วไปหลักเอาได้
<laughs>
คันหลักมาบ่ได้ก็เอ๊ะอีให้น้ำแรงน้ำก้นอีกแหละ เออ
อันมือเพิ่นไขแห้งๆนะเนาะเพิ่นไปนอนน้ำนองอาเต้แล้วเพิ่นบ่เคยนอนห้องแอร์เนาะ
อืม อืมมาไข่มา
มาจังมาไข่มาโตห่อนซบแหลมาซะซุยไปเอามาจะสั่นดอยๆมาของ
อืม ห้องนอนห้องแอร์ผัดปอดขึ้นได้เท้าอีน่ะมัน
มุ้ย ปอดขึ้นนั่นก่อนสิได้พาไปห้องหมอเลยนี่พี่น้อง
มันเราไข่แห้งอืม อืม มันปอดขึ้นแห้งที่บ่เคยนอนแอร์เด้
ก็สิมาเพิ่นมาบ่ได้น้องก็อี
เออ
อีอยู่
จนนอนน้ำนอกน้อง มันได้พายามมาเช้ามาไปเบิ่งว่าไข่เป็นหมื่นเบิ่ง
คือได้แล้วถึงครั้งเว้นอยู่บ่ได้เห็นเฮือนดอก อยู่น้ำน้องอาเต้พุ่นแหละ อันนี้ก็นางฟังหมอลำอิ่มๆอยู่
นั่งฟังหมอลำพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นหมู่
หมอลำมาได้
เออ
ยามมื้อเช้าก็ฟังตั้งแต่สี่โมงพู้นอ้อยอ้อย
เอ อย่ายมักฟังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยกันอยู่ดีมีแห้ง
ชิว พี่น้อง <laughs> บางเทื่อนะฟังตั้งแต่เด็กๆเลยกับบัดนี้ยังบ่มีผู้ใดลูกก็เล่งหมอลำขึ้นแล้วบัดนี้หมู่ได้ยินนำหมู่หลากหลายหมู่ก็พากันลูกเบิดทุกคน <laughs> ใส่หมอลำปลุกหมู่ <laughs> ตั้งแต่สี่โมงสี่โมงเช้าพี่น้องเพิ่นฟังนะ ม่วนบ่ฟังหมอลำนี่
เออม่วนพ่อเออของมาก
ของมาก ได้ใส่เสื้อวัยรุ่นได้พี่น้องเสือซาวซุยนี่ตั้งแต่ หมู่ปั้นไหหมู่มาจากกรุงเทพ นางพูนเพิ่นปั้นไหเพิ่นมาจากกรุงเทพตั้งแต่ข้าวตะกี้ไปเลยแล้วก็บ่ได้นุ่งเก็บเวียน
มันขาดเพิ่น
มันขาด
เลยง่ายเก็บมานุ่งสิได้
หน่อยเสียดายแนะ ตะกี้นะเฮาบ่ได้ขอซื้อเสื้อผ้ามันมีแต่ผู้เอาให้เนาะ
เออมีแต่
มีแต่หมู่เอาให้หมู่ไปกรุงเทพกรุงเทพก็เอามาให้
เออมีแต่หมูให้ มีแต่เอื้อยน้องทีมให้ผู้สี่โตผู้ห้าโต
เอาไปมาแล้วมันลายบัดนี้ลายใหญ่ลื่นแล้วก็ซักพับเมียนพับเมียน อันพอใหญ่อันพอใหญ่พามเอาไปให้อันอันคนทางเหนือน่ะก็ทงบ่ใหญ่เนาะแม่เสื้อผ้าน่ะแทบบ่ได้แม่นเสื้อผ้าซื้อเท้าซุยเด้พี่น้องมีแต่คนเอาให้เขาเจ้ามาแต่หันแต่นี่แล้วเขาเจ้าเอาให้เนี่ยได้ก็เอาเบิดบ่เคยเลือกเสื้อผ้ามาใส่ตะสุตะสะแล้วก็พับเมียนกันมันใหญ่ลื่นกันโตใหญ่ลื่นแล้วก็มาให้คนนำลังคือแนวนี้แหละ
อืม
ไปแบ่งให้ ไปแบ่งให้ผู้บ่มีใส่
มันขาดพี่น้องเลยมันขาดแล้วก็ให้เขาผู้น้อย แต่ผู้ขาเองนี่ก็ยังมีแต่ผู้นั้นเอาให้ผู้นี้ เอฟซีเพิ่นก็ผากมาให้นุ่ง
อืม
เออ ก็
ฮะฮะเบิ่งเฮานะฮะก็สิมาซื้อเสื้ออัน ว่าซื้อเสื้อนะฮะก็ซื้อหว่างปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งสองปีมานี่เนาะ
เออ
ซื้อก็บ่ได้ถึงขั้นว่าซื้อจนทุโรทุลังเนาะพี่น้องแบบว่าซื้อเสื้อแบบใหม่ๆใส่หั้นนะพี่น้องแต่เก่านะมีแต่ใส่เสื้อเพิ่นเอาให้
คำบ่ คำบ่ซื้อปัจจุบันของโตแหละ โตแล้วผัดหมู่เอาให้มันผัดบ่ล้มแล้วบัดนี้
ตะกี้นั้นเอาน้ำทันทันทันมหาเวยนะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นมาแต่ประเทศไทยเพิ่นแหละเนาะ
เออ
มหาเวยน่ะเพิ่นมาแจกในบ้านนี่พี่น้องซะซุยน่ะลงไปเอาทั้งขนมทั้งพี่ซังเพิ่นเอาให้นะ
อืม มาม่าเสือพานาแพทย์
มาม่าเสื้อผ้าหน้าแพร
เพิ่นมาแต่กรุงเทพพูนเพิ่นมาแจกแต่กี้เดี๋ยวนี้บ่เห็นเพิ่นมา
อืม
หลายปีล่ะ
ตอนน่ะเพิ่นเพิ่นมาเรียนปีบ่แม่
เนียนปี
ป้าเนาะขนมน่ะซาซุยน่ะขี้โกงเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าประทับตาในแขนสีแดงอ่ะเด้เอาไปเอาแล้วแล้วบ่ให้เอามาเอาอีกซาซุยก็ไปลืบออกเอาน้ำลายลืบออกแล้วเด็กน้อยตะกี้เฮ้ยลืบแล้วเขาไปเอาใหม่ อันนายบ้านแล้วว่าวันห้วยคือเที่ยวมาเอาหลายเถื่อแท้แล้วเพิ่นว่าได้ก็แม่
เล็กน้อยเพิ่นหัวดี
เด็กน้อยสลาดเพิ่นว่า
อยากเออเล็กน้อยฉลาดบ่ต้องเว้ากับเขาก็ล่ะมาหาเอ้ย ถ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเบิ่งทรงเบิ่งไปมา
เด็กสลาดเพิ่นไม่ต้องไม่ต้องพูดกับมันให้มันมาเอาเพิ่นว่า
เออ เออ เออ
ชาวซื้อก็ไปค้นเอาค้นเอา <laughs> มาม่ากับมามาม่าแบบบ่บ่บ่มีอันบ่มีอันนะเด้บ่มีน้ำจิ้มน้ำเกลือนะพี่น้อง
เออ
แบบมาม่าเป็นแพ็คค่ะเด้ยังจือได้อยู่เป็นโลเป็นโลเพิ่นมาให้พุ่นอันพุ่นอันพุ่นอัน
นักเตะเปิดกระเจกของเงินผู้เจ้าบาท
อืมแม่นแม่นผู้สาวบาทม่วนได้แต่กี้พี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นมาได้
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาบ่ได้แล้วจัก โควิดโควังเนี่ยก็จักเพิ่นไปทางใดแหน่ ย่างเท้าคู่มือนี่พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าอันอืมทะยาทานมหาเวยเอามาให้น่ะเสื้อข้อยุ้ยน่ะก็ยังได้เท้าคู่มือน่ะ คือจังว่า ความปรารถนาเป็นจริงว่าซั่นแต่กี้เสื้อข้อยุ้ยน่ะเด้แม่จะเห็นเยอะ
อืม
เห็นเพิ่นจับยึงขึ้นมาอันไม่ออกมานำมาแล้วหนุบในใจว่าโอ้ยอยากได้ตัวนั้นเด้ขอให้ผู้ขาได้เด้อปะตกถือคิ้วสาวซุยอะไรพี่น้องตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่อยู่เฮือนหลังหลุมผู้พี่น้อง ภาพเสถงดาวเทียมแม่นอย่างดี อืมพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่กันหลายนาทีแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปช่องมายายเงิง